สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ พี่น้อง 4:30ครับ อยู่ที่โดมครับบรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็พักผ่อนนะครับช่วงนี้เฮลอะไร กาแฟอะไรมันค่ำแล้วฮะ
อะไรช้า
พรุ่งนี้ โอเคไหม
อะไรอยากแกล้งอ่ะ
แกล้งอะไรอะไรเพิ่งตื่น <laughs> อุ้ยสวยมากเลยอันนี้น่ะ
หนูทำเองนะ
เหรอโอ๊ยไม่ใส่รองเท้าทำไมหนูไม่ใส่เกิบ
ไม่ใส่
เด็กๆรอยายลายงงมาก
ไม่ใส่
ยายไรเพิ่งตื่น
เอ๊ะ
นอน
แม่ดูซิมันบ่ายหรือยังยายบอกว่าบ่ายๆจะมา
บ่ายหรือยัง เออ
ไม่ใช่ตอนเย็น
เออตอนเย็น
เออชุดลายเนี่ย สวยมากเลย ไปใส่รองเท้าเร็วไปใส่รองเท้า
ไม่ใส่
ไปใส่เกิบเร็ว
คุณรองเท้าอยู่ในเงี้ยไปใส่รองเท้าแทน
ใส่เกิบก่อนเร็ว
ไปสั่นจะบ่ได้ออกมาเด้ใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวหนอน
ใส่เกิบไปใส่เกิบ
มันใส่ตีนไปลูกไป คุณหนังเสือ
เขาจะไปไหนน่ะ
ไม่ได้ไปไหน
โอ้
ฝนสิห้าม
เอารถคันนะมานี่ไปซื้อ ขยับขยื่นแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวไปเบิ่งยาย
เป็นตะฝนตกอยู่เด้เฮาไปแม่เดี๋ยวมันนั่นเก็บงามกำลังงาม
เออ สวยด้วยล่ะ
เอากับหมอมาเฮ็ดงะหมอก็เป็นสันเนาะมันสิได้ไปเฮ็ดพุ่นพร้อมได้บัดของน้ำ
มาไปหายายปะหายายหวาเร็วๆไปไปหายายหวา
ไปไปได้
หายายหวามาเร็วๆแพน
ไปเลยเด็กๆไปดูยายหวานดิ
ไปเร็วๆไปดูยายหวาเร็ว
เงินแต่ร้อยยายไล่นี่แหม่
พูดนะ นอนนัดพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ดูเวลาเลย
อุ้ย
โอ้
ไม่
มันก็เมื่อยเนาะ
เอาแล้วสิ
ไม่ต้องนอนเลย
เออแล้วแพนงอนหรือเปล่า
งอนไหม
ไปเลยนะ ให้ไปทุกวัน
เอาเห็นไปนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วมันก็ไข้ในก็เก่าเหรอเนาะ
เออเดี๋ยวจะเอานี้ออกเรื่องนี้ออกด้วยข้างหน้า เรื่องข้างหน้าออก เอาบักม่วงเขา
สิมากบ่ล่ะ
มีหมากเดียว
ยาย คือคึม
เอา แม่เด็กๆเก็บหญ้าช่วยยายเลยเด้อ
เอ อแพนไปเก็บไปแพน
เนี่ยปากหญ้านี่ลูก อ๋อมันออก
อะไรอะยายหวานนั่นน่ะ
ไหข่อย
อิหยัง
ได้ใช้งาน
อ๋อ <laughs> อ๋อเอามานี่คือเอามา
มัน
มัน 3วิ
อันตากข้าวเนาะ
แม่นว่าอยู่อันวงอะมันได้3วิ ขึ้นไปนาทีเดียว อืม
พู้นน่ะ สุดลายเพิ่น
อย่าเหยียบข้าวเด้อ
แล้วแพนทำเป็นหรือเปล่า เฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่บ่นั่น
ดอกหญ้าโอ้ข้าวเลาได้หลายเด้อปีนี้
ปีนี้ได้หลายบ่แม่นสิ200พุ่นบ่
พู้นล่ะ
ตอนนี้ได้มาตอนนี้ไม่อันนี้ไม่ได้
<laughs> กำลังเว้า
เก่งคัก
ลำแพนทำช่วยยายหวานหน่อย
แทน
นี่หนูมาฝั่ง
ของจัดออกมาเด้อเพิ่น ปกติเราบ่ออกมาเด้อ
แม่นบ่
นี่แล้ว
แน่อะไรน่ะ
หนูเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะนู่นนะมันเหมือนไก่เลยอ่ะ
ที่ไหน นกนกไปดูสิไปดู
ไม่เอากลัว
กลัวอะไรนกพิราบ นกพิราบ
ดูนี่นะยายลายดูนี่
เพิ่น อันตราย
ผู้ใดไอ
ไม่ หนูขอกินทำ เอ้ยหนูขอกินปลาได้ไหม
ยายประมาณ200ได้บ่ยาย ฮะ170 80นี่แหละเนาะ
ร้อยกว่า ยังดีนะนี่ จะได้ไม่ต้องซื้อ
น้อยกินได้เป็นเดือนพุ่นแล้วเนาะ
ไว้ได้หลายอยู่เด้
เออได้หลายแล้วเนาะ เฮ้ยเออ ชิวชิวเฮ้ย
ไปสีโทรศัพท์สอบ
เออ
ไปสีโทรศัพท์สอบได้จักมือก่อน
ได้
15 มื้อตัว
เออ
โอ้ ทุกมื้อนี่กินมื้อละ2-3พุ่น อยู่ได้8มื้ออะ
ละแพนอย่าเหยียบ แน่ แน่ มันคายนะ มันคายนะ เห็นไหมน่ะ ระวังมันเหยียบ เอาออกจากรองเท้า อุ้ย
พี่ไปเหยียบตัวแล้วหนู
เออ ระวังมันคายเด้อ มา มา ออกมา
แต่หนูไม่ขาย
<laughs> นี่ก็หลังคาใหม่นะครับ ช่างแดง 2518 ช่างแดง 2518 หรือ 25 หรือ 2520 ยายนุ้ย กินหมูหมากระทะบ่
เอายี่ไรลูกไปนั่น
อิหยัง รู้แล้วเนาะ ข้อยถ่ายคลิปพอดี ควักเอาว่าซั่น
เขาเอาไปเสี่ยงไว้แบบว่า
แม่น
ย่านรถเฉี่ยวชน ยังถอย
รถผู้ใดยาย รถผู้ใด ค่าซ่อมประมาณ 20,000 นี่ล่ะ ซ่อมทั้งของเจ้าของทั้งของเขาแล้ว เฮ้อ ใครมาลำแพน ใครบีบแตรอยู่นู่น
อันพ่อทั้งนั้นแม่หนุ่ยเขาใส่เขาได้บ่ ทั้งนี้เขาใส่น้ำกินนั่นแหม ทั้งแค่น่ะ
โอ้ย เพื่อน
ใส่น้ำ
จะเป็นว่างเนาะ จะเป็นว่างเนาะ
มานี่ มานี่ มานี่
เอาเต้น เต้น เต้น ใครเต้นเป็น เฮิง แดง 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 อย่าจับ อย่าจับมันคาย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับพี่น้องได้เบิ่งกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ